สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พ่อได้ปลามาเยอะเลย นี่ อันนี้คือปลาอะไร
ปลาขาว ขาวหัวแข็ง
เอาเกล็ดออกเพื่อไปทำอาหาร
อืมเดี๋ยวไปทำปลาตากแห้ง
มีในนั้นอีกแต่ว่าปลายังไม่ตาย ปลายังมีชีวิตอยู่
ตายแล้วตัวนี้
<laughs> แต่มันใกล้ตายแล้ว
ตายแล้วนะแข็งแล้ว
บางตัวก็ตายบางตัวก็ไม่ตาย
อันนี้ก็แข็งแล้ว
แต่ตัวนั้นไม่ตายนะ มันหายใจอยู่ แต่มันใกล้ตายแล้ว
อืม
นี่ เกล็ดเล็กมาก
อืม
เล็กแทบมองไม่เห็นเลย
เอาไปถ่ายตอนพ่อหาโอ้โหจะสนุกมาก
แต่ไปไม่ได้ยุงมันเยอะ
ใช่น้ำมันก็ไหลแรงมากอืม
โยนก้อนหินไปในน้ำทีหนึ่งก้อนหินปลิวเลย <laughs>
ไปทำปลาแห้งเอาไว้กินปีหน้า
ปีหน้ามันไม่อยู่แล้วมั้ง มันเสียแล้วละมั้ง
<laughs> อืมตากแห้งกินได้เป็นปีสองปี ถ้ามันไม่หมดก่อน
ถ้าเกิดหมดก็ต้องไปหามาทำใหม่
อืม
แล้วไปหามาจาก
โอ้โหอีกากำลังกลับบ้าน
อือหือ
ของมันมองไม่เห็นหรอก
นั่นไงนั่นไงเห็นอยู่นะ
อืม
นี่ไง
ของราคาถูกมองไม่เห็นหรอก
แต่มันไปละ
ของราคาแพง
กล้องนี้เห็นไม่ค่อยชัด มัวนิดนึง
นี้ก็ปลาขาวอืมไข่ด้วยน้องเฟย์
โอ้เหรอ รู้ได้ยังไง
ว่าท้องมันเต่งๆอันนี้ปลากระเดิดหรือว่าปลากระดีนั่นเอง
แต่มันเหมือนกันหมดเลย มองแบบ
อันนี้
แบบถ้าไม่มองดีๆนะ
อันนี้ ตัวนี้คือกระดีนางแล้วก็จะมีกระดีนา
ได้ปลาอะไรมาบ้าง
นี่กระดีนางนี่กระดีนางเดี๋ยวพ่อจะหาปลากระดีกระดีนาให้ดูมันจะไม่เหมือนกันวะวะตัวไหนเอ่ยนี่ อันนี้คือกระดี่นาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกัน อ่าอันนี้คือกระดี่นาง อ่าเห็นไหม อันนี้กระดี่นา อันนี้กระดี่นาง
แต่
ไม่เหมือนกัน
ในนี้ คนละอัน
อ่า อันนี้กระดี่นาจะมีจุด คีบท้องเขาจะแดงเป็นสีส้ม
ตัวก็จะแบนๆกว่า
ตัวจะละลาย
แบน
กระดี่นางตัวเขาจะเลี่ยมเลี่ยม
วิบวับมาก
วิบวับมากเลย เอาไปทำกระดี่นา กระดี่นาจะตัวเล็ก
ตัวไม่ใหญ่
อืมแต่ว่าเนื้อเขาจะ แน่นอร่อยกว่า เนื้อเขาจะไม่เละเหมือน กระดี่นาง ถ้ากระดี่นางฟ้าจะสวยมาก เพราะว่ามันเป็นปลาเลี้ยง ที่เรามาเลี้ยงสวยงามกระดี่นางฟ้า ก็จะมีหลายสี
หลายสีสันเลย
อืม
มีสีอะไรบ้าง
สีฟ้าสีเขียว สีแดง เพราะว่าเขาเป็นกระดี่นางฟ้า
อืม บางตัวยังไม่ตายเลยมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีสิบสองตัว ถอดเกล็ดปลาได้ สิบสองตัวแล้ว สิบสามอีก
ปลามีเป็นรอย เสร็จง่ายไหมเนี่ย
<laughs> ค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้มันจะเน่า
เน่าตายพอดี
ใส่ฟิตแล้วมันก็จะแข็ง
เราก็ต้องเอาออกมาละลาย
อืม ต้องเสียเวลาละลายมันอีก ได้มาเยอะเดี๋ยวทำไม่ทัน เพราะว่าพ่อจะไปเอาอีกอยู่
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
อืม ไม่ได้ทำ อันนี้จะทำปลาตากแห้ง
อืม
เอาเกล็ดออกแล้วก็ไปใส่ฟิตไว้ก่อน
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะต้องใช้โทรศัพท์โทรหาปู่
โทรไปถาม
บ๊ายบาย